สวัสดีครับ พบกับช่องอิสระ channel นะครับ คลิปนี้พามาเดินตลาดอ้อมใหญ่ปาร์คนะครับ ช่วงเย็นๆหัวค่ำแบบนี้นะครับ มาหาซื้อของกิน มีเยอะแยะนะครับ เสื้อผ้าก็มี เปิดทุกวันนะครับ ช่วงเย็นๆแบบนี้ มาเดินกันได้นะครับ ใครอยู่ใกล้ หาซื้อของอยู่ของกิน เสื้อผ้าทุกอย่างนะครับ กระเป๋าโทรศัพท์มีหมดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมสวัสดีครับ ว่างๆก็แวะมาเดินกันนะครับ